เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
พอพูดถึงช่องเจ็ดสีตอนนี้ก็มีละครที่ โอ้โห ร้อนแรงแห่งปีเลยนะคะ
อ่า
ไม่พูดถึงก็คงจะตกเทรนด์ละค่ะสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยนะคะ
ครับ
เพราะแต่ละฉากนั้นร้อนแรงจริงๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณพี่เอสุภชัยมากๆเลยนะคะ ที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี แล้วก็สร้างกระแสฮอตกระแสร้อนแรงแบบนี้กับละครที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแม่เบี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆก็ทำมาแล้วหลากหลายเวอร์ชันนะคะแต่ละเวอร์ชันก็แซ่บไม่เบา
ใช่ครับ
แต่เวอร์ชันนี้ดูเหมือนจะถูกพูดถึงเยอะพอสมควร โดยเฉพาะฉากล่าสุดนี้ค่ะ โอ้โห จะแซ่บกันไปถึงไหน
โอ้โห ในอ่างน้ำเลยนะฉากนี้
ก็ไม่ต้องเดา <laughs> ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะคะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าละครเรื่องนี้มันแซ่บจริงๆ
เออ ครับ
ร้อนแรงจริงๆนะคะ แล้วก็มักจะมีฉากเลิฟซีนที่ร้อนฉ่ามากๆ เกิดขึ้นระหว่างเมขลาที่แสดงโดยน้องนาวทิสานาฏกับชนะชน ซึ่งก็แสดงโดยคุณเอสกันตพงศ์นะคะ ออกมาให้เราได้เห็นในความทุ่มเทของดารานักแสดงในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
ครับ โอ
เห็นแล้วก็
้
ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนะ คือหมายถึงว่าพลังในการแสดงออกอ่ะเพราะฉากแบบนี้เชื่อเขินนะ
อ่า ต้องเขินนะ
เขินนะ แต่จะแสดงออกมายังไงให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคนรักกันจริงๆ
เออเพราะมันแบบประชิดตัวกันไง
เขาแสดงออกซึ่งความรักซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็นี่แหละจัดเต็มออกมาแบบนี้ไม่มีกักเลย ล่าสุดน้องนาวทิสานาฏค่ะ ก็ได้เผยภาพเบื้องหลังอีกฉากหนึ่งที่ร้อนแรงสุดๆนะคะ ในตอนที่เมฆขลากับชนะชนนั้น ลงไปแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำด้วยกัน พร้อมกับแคปชั่น หยุดกด1ไปต่อกด2 แฮชแท็กแม่เบี้ย
อ่า
เราจะกดอะไรกันดีคะ
เออ กด2แน่นอนคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศต้องรอกด2แน่นอนเพราะจากฉากล่าสุดนี้พี่เอเขาบอกว่าเรตติ้งเนี่ยพุ่งทะยานไปจนถึง
<laughs>
5.2 เลยทีเดียว
แม่เจ้า แม่เจ้า
โอ้โหประสบความสำเร็จ
แล้วไม่ใช่เฉพาะแบบนักแสดงสองท่านนี้นะคะ
ครับ
ที่ถูกพูดถึงนะ อย่าง
อืม
ตัวละครที่น้องรถเมย์แสดงนั่นก็โอ้โหเปรี้ยงปร้างปี๊ดปรางแล้วเราไม่เคยเห็นรถเมย์ในมุมนี้มาก่อน
โอ้โห character แบบนี้
ใช่
ครับ
คือเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการบันเทิงไทยมากทีเดียวสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยนะคะ ตอนนี้เนี่ย ก็เรียกว่าหลายคนก็รอคอยนะคะ ว่ามันจะดำเนินไปอย่างไร เพราะ
อืม
ได้ยินมาว่าพี่เอเขาตัดต่อไว้2แบบด้วยนะตอนจบอ่ะ
ใช่ครับ
นักแสดงเองก็ยังคาดเดาไม่ได้เลยว่าตอนจบอ่ะ
ว่าจะจบแบบไหน
มันจะจบแบบไหนยังไงนะคะ
ครับ
ในขณะที่พระเอกหนุ่มอย่างเอสเนี่ยค่ะก็ออกมาเปิดเผยคลิปของฉากนี้ให้เห็นกันแบบชัดๆ มีความนวลเนียนนวลเนียนแนบแน่นใกล้ชิดกันจริงๆเลยนะคะ
โอ้
แถมเพิ่มความหวิวด้วยการใส่เพลงประกอบไปอีก
เออ
ใครเห็นแล้วก็บอกยอม
เออนะ
<laughs> เสียงสั่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แต่มาความร้อนแรงนั้นก็เกินห้ามใจจริงๆค่ะ รอชมค่ะ
อ่ะ